หลังสุดท้ายก็คือ ถือพ่อได้แก้วนะครับ ปลาบูเห็น ปลาบูปลาบู ปลาบูครับ ใส่ง่ายครับยามง่ายครับมุ้ง ดักกุ้งครับ หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปครับ ถูกดีถูกดีครับ ใส่ง่าย วันนี้ลงทุนหนึ่งน้อยเปียกน้ำครับ <laughs> ลงใส่ฝากปลาหยา ลงไปเล็กๆเล็กน้อย ได้กุ้งตัวใหญ่ครับ ปลาบูบูหน่อยครับ ปล่อยมันเลยครับเด้อปล่อยมันมันใหญ่ก่อน ปลาที่แม่น้ำธรรมชาติครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทำนี้แหละครับพอได้แก้วครับ ว่างจากการเล่นดนตรีครับผม พอได้กุ้งไปแก้วเศร้า ใส่มุ้งดักกุ้งครับ ใส่หนองบ้านนะครับไม้เก่าไม้เดิมครับบ่ไปไกลครับใส่พอได้อยู่ได้กินครับ หากินตามธรรมชาติคือเก่าแหละครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ รวมยอดครับพี่น้อง ดูสิ่งครับ ลมยอดลมยอด รวมยอดครับใส่หมูสิ่งกุ้ง แก้ว ได้แก้วได้แก้ว
ฝั่งนี้
ครับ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 
ฝั่งของ แล้วฟังไปก็ฟังไป
ครับ ต้องปังวันนี้กินอะไรเกี่ยวกุ้งไหม
เดินเดินเดินปลา
ปลาอะไร มีแต่กุ้งอ่ะ
เดินปลา
มีแต่กุ้งอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยตัวอะไร
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ผลงานครับผลงานมุ้งดักกุ้งครับ
ตอนนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาขาวน้อย
โบ นี่ปลาลงมันลาย
ครับ
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
ปลา
ปลาอะไร
เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ กุ้ง
ดักกุ้งครับ ดักกุ้งฝอยครับ
อันนี้เดินเดิน
น้องน้องน้องปังกำลังคัดกุ้งอยู่ครับ
อันนี้ก็ก็จะจะปลาอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้เขาเรียกปลากระเดิด
ปลาโดด
ปลากระเดิดปลากระดีปลากระเดิด ครับ
ปลาอาตันปลาลุย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ
ปลาอาตันปลาลุย
ใส่กุ้งครับใส่มุ้งสิ่งครับมุ้ง
อันนี้ มันตายใหญ่
มุ้งดักกุ้งดักปลานี่ครับ หมันหมันอยู่ครับพ่อได้แก้วครับสวัสดีครับ
รู้แล้วครับ
พ่อได้แก้วครับน้องปังพ่อได้แก้วครับ
อันนี้ก็น่าได้แล้วอ่ะ